พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายออกับมาแวะกินนั่นไก่ย่างเขาสวนกวางแล้วค่ะพี่น้องเนาะ อันเนื่องจากว่าอัน <laughs> เนื่องจากว่าอั่น
บ่ได้มากินเพื่อนกันเลย
บ่มีเวลาแรงค่ะพี่น้องค่ะพู้น ไก่เพิ่น อิ๊วพู้นซูมให้เบิ่งซูมให้เบิ่ง
ตัวละร้อยตัวละร้อยกับร้อยยี่
มีตัวละร้อยกับร้อยยี่ค่ะพี่น้องพู้น จริงๆมีตำบักหุ่งนำแต่ว่ายายอ๋อสั่งเป็นไก่ตัวละร้อยยี่กับข้าวเหนียวสองค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเพิ่นดูพู้น
เดี๋ยวมากินทั้งรถนะ
จะมากินเทิงรถเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าอั่นไปส่งงานยากหลายตอนนี้กำลังนั่นพี่น้องนี่ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อได้ค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางเด้อค่ะพี่น้องค่ะอยู่อำเภอเขาสวนกวางขอนแก่นเรานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เนาะจ้าเนาะตำบักหุ่งลาบก้อยก็มีนั่นเพิ่นมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจักบาทสิถามเพิ่นก่อน
ร้อยยี่
กับข้าวเหนียว
บอกเป็นเจ้าบาทครับ
จักบาทจ้า
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบเอาแบ่งห้าร้อยตัวนี้ ทั้งหมดร้อยสี่สิบจ้า โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอายี่ร้อยมาเดินเนี่ย
เอา <laughs> หยิบเอาตอนนี้ขอบคุณ
อะไรค่ะเดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ
ค่ะอะไรค่ะ
มันหมานครับ
ได้แล้วจ้านี่ อาหารทั้งวันก็สิได้กินแต่ไก่กับข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องมา ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ